สวัสดี FC ทุกท่านครับ ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร วันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการครับ เป็นรถไถคูโบต้า L4708 SP ครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 57 จดทะเบียนปี 57 ราคาเงินสดอยู่ที่ 399,000 บาทครับ 399,000 บาท คันนี้วางดาว 30,000 บาทครับ จะส่งเป็นรายเดือนดอกเบี้ย 11%ต่อปีครับ ผ่อนยาวสูงสุดได้ 72 งวด คันนี้วางดาว 30,000 บาทครับ ยอดจัดอยู่ที่ 369,000 บาท อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นได้ผานได้ดินหน้าและผานพวนของคูโบต้าครับ ตัวนี้ขายสดและผ่อนนะครับ ขายสดและผ่อน จะส่งเป็นรายเดือนครับ ผ่อนกันยาวๆไปได้ 72 งวด เช่นเคยครับ ซื้อรถจากร้านซับโพไพรแท็กเตอร์วันนี้แถมฟรีทันทีชุดบล็อกชุดประแจแหวนข้าง กระติกน้ำและเสื้อสวยๆจากร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับติดถนนสี่เลนไปมาสะดวก บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร 062-495-5957 ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรครับ YouTube Facebook ของซับโพไพรแท็กเตอร์ ตอนนี้กำลังพาชมรถไถคูโบต้า L4708 SC ครับ 062-4955957 ขอบคุณครับ